เฮ้ยเจอผีว่ะไอ้เหี้ยอุณหภูมิหกห้าเองไม่เกินสิบแล้วอะ ไปเอาของวางเลยของวางเลย ไม้กางเขนอยู่ไหนวางเดี๋ยวนี้เลย ฟอ นี่ อี เอ็ม เอฟ กูจัดตามให้คือจำตามเช็คของเลยนี่ ไฟฉายนอกยังครับน้อง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ว่าโอ้แต่มึงกดตัวทีก็ได้นะเพื่อนไม่ต้องวางของ ด่านเนี้ยเข้าไปจะเจอการ์ด ไม่เจอว่ะไอ้เหี้ยรอบนี้ไม่เจอตอนกูเล่นคนเดียวกูเจอตลอดเลย
นั่นเหรอ
ก็อย่างนี้ก็ไม่เคยมาเล่นนะ
เคยเล่นอะไรบ้างเราเล่นกันแล้ว
นะ
น็อตเจอกระดานบอกกูด้วยนะ
เอออ๋อไอ้ด่านไอ้ด่านนี้ใช่ไหมที่ไปเจอกระดาน
อีเหี้ยนี่ ตายในท้องเหี้ยไล่ทีเลย น่าจะใต้ดินนะ ดูจากทรง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจอกูเจอ
ใต้แล้วตอนนะอะไร
ฝาลังไอ้เหี้ยสีสวยมากเลยสีส้ม
แนวหน่อย
น่าจะแนว
แล้วไปเปิดไฟหน่อยดิ
ฝากดีไป ใครอยู่ชั้นใต้ดินไหมเดี๋ยวเราลงไป
มาฟอ
เฮ้ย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 กูเจอไอ้นี่ แท่นบูชาอีกแล้วที่เป็นแท่นบูชา
อ๋อ เดมอนนี่
ใช่เหรอบูชาเหรอ
เฮ้ยเจอซี่โครงด้วย
เอออย่าเพิ่งเก็บนะเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน เฮ้ยข้างล่างข้างบนไม่มีนะข้างบนอุณหภูมิต่ำต่ำ
ต่ำมันคือมีหรือเปล่า
เออ
ข้างล่างเหรอข้างล่างเหรอมันอุณหภูมิเก้าจุดสี่
ข้างล่างสิบเอ็ดข้างล่างสิบเอ็ด
เออน่าจะข้างล่างแล้วแหละเนี่ยสิบจุดเก้า
ตรงนี้สิบ
เออใช่สิบ
เดี๋ยวระวังไป
มึงเปิดไฟยังวะไฟอยู่ข้างบนเหรอลงรถป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวกู
แล้วลงรถไปอยู่ตรงไหนแล้ววะ
รู้ว่าอยู่ข้างใน
เออไฟน่าจะลงรถ ลงรถหรือข้างใน ลงรถแหละ โอเคลงรถลงรถ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเบลกล้องแล้วก็เอ่อ อะไรวะ เลยนิ้วมือ บ้ามาเอา อี เอ็ม เอฟ เลยดิ
ได้
ทิ้งทิ้งของหมดมือเลยบ้างเดี๋ยวแล้วเก็บของสามชิ้นเลย
เหี้ยมองตามด้วยเมื่อกี้นี้
อืม แนวไหน ไปถือสมุดกับสปิริตไป ผีตอบสนองเราคนเดียวนะเด้อ
โอเค
เออ
ชื่ออะไรมิเชลโจน
โอ้แต่
เอากล้องเอากล้องถ่ายรูปมาด้วย
ไอ้นี่มันผีติด
เอามาแล้วมาแล้ว
เอ็มเจของทอมแลนด์นี่หว่าสไปเดอร์แมนทอมแลนด์
ผีชื่ออะไร
เอ็มไอมิเชลโจน
มันเป็นโจรเลยเนาะ
ไม่ใช่หลักสกุลในสัตว์
อ๋อ
ถ้าน็อตไปดูน็อตมึงจำได้ใช่ไหมไอ้นี่มันเปิดเผยชื่อมิเชลโจนเลย
เออแล้วกูนั่งดูข้างมึงเนี่ย
เออนั่นแหละ ไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนแม่งอยู่ไหนวะ
ยิงไฟดิกูเจอผีว่ะ ไหนตรงไหนกระดูกนะ
นี่ตรงนี้
เรามีเรามีไฟฉายพอดีเลย
วางไหนวางตรงนี้เหรอ วางตรงไอ้ที่บูชา
อะไรอะไรอ่ะ ไม่ไม่วางวางแถวๆนี้แหละแต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้
นะ โอ้โหไม่เห็น
วางข้างดอทโกได้ปะวางข้างไปเลย วางไปเลย เฮ้ย
ไอ้กูวางแล้วกูผิดตรงไหนวะ อันกูจะคุยมาเลยไหม
ไปเลยไปเลย
ฮัลโหลฮัลโหล yo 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 What's up man?
What's up man?
How do you do? One plus one two. Are you here? Give me a sign. Hello, give me a sign. Do something. Show me yourself.
น็อตอุณหภูมิปกติแล้วนะ
เออปกติแล้ว
ผีไม่ตอบอะ
ขึ้นมาข้างบนเปล่า ผีหายไอ้เหี้ย มึงอยากเจอผีเปล่าไปเอาไฟแช็กมาเดี๋ยวกูทำอะไรให้ดู
ได้เหรอ
เออไปเอาไฟแช็กมาไปเอาไฟแช็กมาอยากเจอผีไปเอาไฟแช็กมา
ไหนไหน
เออชิคามาเจโตไป ไป ลงรถเปล่านะ
ลงรถปกติเฮ้ยไอ้เหี้ยติดลบ ลงรถติดลบควันออกปากว่ะ
โอเคโอเคโอเคไปไปลงรถชัวร์
ควันออกปากว่ะเมื่อกี้
ใช่ใช่คนออกปากติ๊กก่อนเลย
เออเออควันออกปาก
น้องไปช่วยถือของหน่อยดิ
นี่เราไฟแช็กมา ต้องเต้อยู่ไหนวะ
อยู่ชั้น
อะไรบ้าง
อยู่มันอยู่ลงรถนะบ้านผีอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
ผีอยู่ลงรถ
ไม่ต้องถือของกูไปดิถือของกูไป ข้างในมีกล้องเหรอ
เออกูจะไปเอากล้องก่อน
ไอ้เชี่ยกูตกใจหมดเลยบาสไอ้สัตว์เอ้ย ไว้ไว้ไว้ลงรถลงรถ
เอาแล้วไฟแช็กไหนไม่เอาเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวเอาไปจุดข้างล่างไงแล้วเดี๋ยว ผีมันจะเกิดข้างล่างนะแต่ว่าเราก็ขึ้นมาในโรงรถ
โอเค เอากูวางบนนี้นะ
เฮ้ย จูแบบสองสเต็ปใช่ไหม
เอาได้หนึ่งวางบนนี้ ไอ้
อะไร
มันเล็ก
ไหน
น่ะโต๊ะแดงอ่ะเออ
โอเคโอเค
กล้องวางไว้ตรงนี้นะ
โอ้ย
อยู่ไหนวะ มันล่าเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยล่าแล้วเนี่ยล่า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  ไปแล้วไอ้เหี้ยมันล่านะเว้ยเมื่อกี้อะ
หัวใจเต้นมาก
ชิบหายเลย
ลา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 
เดี๋ยวกูไป smudge stick ก่อนแป๊บนึง
เออ
กูว่าเหลือแรงทรงได้แตกกันหมดแน่ไอ้เหี้ย
ว่าถ้าเดาอะไรไม่ออกเราเดา demon เลย
ฮ่องเต้แม่งท้าทายอำนาจขาวว่ะ
ไหนเอาหน่อยดิ
ไม่มีอะไรแก้กูทุกคน
ฟัง
อืม
อะไรแบบ I love my papa fucking need you โอ้ยเฮียมันไม่ได้ล่า not เมื่อกี้ระดับเก้าเฉย
เฮ้ย
มันแห่มันแห่มัน
เหี้ยเหรอ
มันแห่มันแห่
ๆใช่เหรอ
เออ
ไปดิ
จะดูดอทก่อนไหมหรือว่าอะไร
ในใครมีไฟฉายนำกูไปหน่อยดิ เดี๋ยว ตรงนี้วางไว้ดิแล้วกูก็ถือไฟฉาย
อันนี้มึง
ไปไปไปเปิดไฟก่อนดิ อ๋อไฟติดอยู่นี่หว่า
นี่ไฟข้างนอกกัน
ไปเดี๋ยวกูจะจุดเลย ไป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  เอ้ยดิเพื่อน เอาไปแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่เออ
โอ้ย
มาถือเทียนไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเอากล้องแป๊บนึง
เดี๋ยวกูทำไม
เออกล้องถ่ายรูปอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอกูทิ้งไว้ข้างล่างนี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่กูขึ้นเอาขึ้นมาแล้ว เฮ้ยอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
เดี๋ยวผีออกมามึงก็ถ่ายเลยนะ
เออ
แล้วแล้วแล้วคนถือเทียนทำไมอะ
มึงเอาเทียนไปวางเฉยๆให้มันมีแสงสว่างมาตรงหัวบันไดก็ได้ไหมนี่วางตรงนี้ดิ
ฮะ
นี่นี่วางบนนี่
เดี๋ยว
กดกด F ป่ะ
เออ
เออ
เฮ้ยเทียมหายไปไหนเฮ้ยเหี้ย
เทียนทำ
อยู่ข้างล่าง
โอ้เดี๋ยวผมโอเค
ผีมา
เฮ้ยใช่ ปาบอ
เออเสียงเสียงมัน ผีปอบหรือเปล่าวะเสียงมันกำลัง
โอ้ยล่ะ
โอ้ยเรียบร้อย
ถอยมาถอยมาถอยมา น้องถอยมาน้องถอยมา
ไปมานะ เดี๋ยวเรียวเลย ไม่ไหวไม่ไหวเป็นผีที่เหี้ย
อีเหี้ย
ถ่ายทันบอกว่าเมื่อกี้
เฮ้ยมาเร็ว
เฮ้ย ยังกระพริบยังกระพริบยังกระพริบ
มันจะไปละ หรือยังวะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นอนนะ
เหี้ยกูเสีย smudge stick เลยสัตว์
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยอ๋ออยู่นี่
ต้องไปเอาไม้กางเขนนะไม้กางเขนอยู่ข้างนอกนะ ต้องไปเอานั่นนี่ โยนของป่ะเนี่ยถ่ายรูปได้นะ
นี่นี่นี่ป่ะนี่นี่ผ้าตก
ไม่ใช่ เมื่อกี้มันเหยียบไม้กางเขนไม่ไม่โดนหรอวะ
เฮ้ย
ทำไม โอ้
แม่ง
ดีนะ
ไอ้บาสไอ้ฮ่องเต้
กูมีไม้กางเขน
มึงตายได้นะมึงยังไม่ตายเมื่อกี้
กูมีไม้กางเขนไง ไอ้เหี้ย
เอาตรงนั้นเลย
อยู่หน้ามึงเลย
เออเกือบตายในท้องเหี้ยละกู น่าไปกินฟิวก่อนนะฟิวน่าจะเหลือห้าสิบห้าสิบ
เออเออ ได้ รถ
เดี๋ยวกูมาเอาของเพิ่มบ้านออกมาดิ ไอ้เหี้ยดีนะกูถือไม้กางเขนทันเนาะ
เออแม่งมึงตายเลยนะ
กูแตกแน่นอนไอ้เหี้ย
มึงตายแน่เลยเมื่อกี้
สภาพ
เด็กกันทุกคนเลยไหม
แดกเลยแดกเลย มันมีคอนเทนต์ไหมอ่ะ ไม่มี เหลือแต่กูได้ปีกันเหลือไม้กางเขนอย่างเดียวแล้ว ผีอ้วนชิบหายเมื่อกี้กูเห็น
ลงพุง เราพาวิ่งเลยไหมจะได้ลดน้ำหนัก
เอาเกลือไปคนหนึ่งนี่
มือเต็มแล้วกูมาแล้ว
ไปดิ ไปครับน้อง
เทียนดับแล้วไอ้เหี้ย
มันเป่าเทียนเลย
ถ่ายรูปได้ปะ
ไม่ต้องถ่ายแล้ว มันอยู่ห้องนี้แหละไอ้เหี้ย
ลงมาข้างล่างแป๊บนึง
เออไปจุดไฟเรียกผีตรงนั้นดีกว่าโอเคปะบ้าไม้กางเขนมาวางตรงนี้เลยดิ วางหน้าห้องตรงนี้เลย
ตรงไหน อืม
เออโอเคไปรถจุดจุดเทียนนะ
กูเตรียมถ่ายนะ
ไม่ใช่จุดเทียนดิ กูขึ้นหลังสุดนะเดี๋ยว
เฮ้ย เตรียมวิ่งเตรียม
เดี๋ยว
เฮ้ย
วิ่งใช่ไหม
ได้ตรงนั้น มันออกมาเหรอ โอ้ยโอ้ยเหี้ยแบบนี้ เยอะเลยเยอะ โอ้ยวิ่ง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 แล้ววิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยถ่ายไหมถ่ายไหม
วิ่งเพื่อน
หายไปแล้ว
วิ่งดิ
โอ้ยโอ้ยมันเป็นไรอ่ะ
วิ่ง
โอ้ยโอ้ย มาแล้วกูตายแน่เหรอน็อตน็อต
ยังยังใจเย็น
ย่อแล้ววิ่งย่อแล้ววิ่งนะย่อแล้ววิ่งแล้วก็วิ่งปกติ
ย่อหนีผี
อย่าย่ออย่าย่อนานอย่าย่อนาน
โอเค
ผีตามมาอยู่นะ
มาตามมายังตามมา
วนมาวนมาวนมา
โอ้ ฆาตกรฆาตกรไล่ เออใช่ไหม
วนมาวนมา
โอ้โห วิ่งไม่ได้เฮียกูวิ่งไม่ได้
บ้านปิดไฟดิ
ไม่ไม่กูเอาไม้กางเขนวางแล้วไปเลยเพื่อน
อืมฆาตกรตัวนี้มัน
ไม้กางเขนช่วยชีวิตพวกมึงไว้
แล้วเมื่อกี้ทำไมมันไม่ติดแป้งเขียนตรงนี้วะ
กูไม่รู้มันเหมือนกัน เราไม่ได้คำตอบอะไรเลยวะเขียนหนังสือปะ
ไม่เขียน ลองพูดคุยกับมันอีกไหม
เออสปิริตอะ
ไม่ได้เนี่ย กีเวียไซโอ้ยเย้อะไรวะ โอ้ย
อยู่ในห้องปะ
เอออยู่
เดี๋ยวมาเลย พอกูเปิดกีเวียไซปุ๊บ
มาแล้วแอบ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 นะแอบนะทุกคน
บ้านปิดไฟแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เว้นมันเดินผ่านไป มามานะ เดี๋ยวกูคุยกับมันไหม
ยังไม่ไปบัสยังไม่ไป
โอเค
อยู่ข้างหน้า
กูแตก
จริงไปนี่
โอ้
จริงจริงกูแตกในห้องน้ำ
ที่หมายตัวแบกไปแล้วไอ้เหี้ย
มันไปยัง เอาเอาเลยมัน
กูเดาน่าจะ Revenant
เด้งตายต่อหน้าเลย
ไปดู ghost Orb ดิไปดู ghost Orb ดิ
ซี บี ไอ
ถ่ายถ่ายศพกูได้ไหมถ่ายศพกูได้ไหม
อี เอ็ม เอฟ มันแค่สี่อะของกู ไฟฉาย
กูว่าน่าจะ Revenant นะเพราะ Revenant อีไปถึงห้า
ไอ้บ้านเปิดประตูป่ะเมื่อกี้
เออใช่ แต่กูจะปิดประตูรถแล้ว
อย่าพึ่งดิ ยังไม่ชัวร์เลยบัส ไปถ่ายรูปศพกูได้นะ
เอ้ย เฮ้ยมีมีมีไอ้กดออฟกดออฟ
กูโดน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 
ต้องโดนเหรอ
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้มันอยู่ต่อหน้ากูเลย
ghost Orb เหรอบัส
เออกดออฟ
แล้วอะไรอีกอะ
freezing นี่
ไปเร็วไปเร็ว
มีไปแล้ว
แม่งดักกู
fingerprint มีไหม
แม่งดักกูเมื่อกี้เหี้ย
กินพิวเลยกินพิวก่อนเลยกินพิวกันก่อน
มี fingerprint ไหม
ไม่ได้ดูดิ
ไม่ได้ไม่ได้ดูเลย
กูจะออกมาแม่งดักหน้ากูเลยไอ้เหี้ยกูเหลือศูนย์อ่ะ
กูเหลือศูนย์มา
ตายได้แต่กูยังไม่ตาย
DOTS ก็ไม่ติดใช่ไหมเมื่อกี้ตอนวิ่ง
เมื่อกี้อะไรนะ ghost orb เหรอ
เออ ghost orb
เออใช่ DOTS DOTS ไม่ติดใช่ไหม
ยังไม่
ดอท ไม่เห็นเลย
ไม่ดี
เมื่อกี้ที่กูตายอะเพราะกูไอ้นี่ไงรถศูนย์ <laughs> กูทิ้งไอ้นี้ไว้ด้วย
ไม่
smudge stick
เขียน
เมื่อกี้กูน่าจะวิ่งทันไอ้เหี้ยถ้ากูแตก
Spirit Box มันก็ไม่ตอบเมื่อกี้นี้
เออ
เหลือยูเรกับฮันตูอะ
มึงเพิ่งคุยประโยคแรกมาไปคุยเรื่อยๆก่อน
เออกูจะไปดูกูจะไปดูไอ้นั้นด้วยกูจะไปดูเอ่อไอ้
นั่นเดี๋ยวกู เดี๋ยวกูคุยใหม่อะ
ไอ้อะไรวะ
เฮ้ยประตูมันแตะประตูนะมาดูลายนิ้วมือได้นะมันแตะประตู
เออนั่นแหละกูจะไปดู finger อี เอ็ม เอฟ ดังแค่สีเหรอ
เดี๋ยวนะเงียบก่อนดิ มันยังอยู่ในโรงรถนั่นแหละ กูเดินหามันยังอยู่ในโรงรถเลย
Fingerprint กูทิ้งไว้ไหนแล้ว
มึงเอาไอ้นี้มาด้วย smudge stick อะเผื่อใครโดนล่า
นี่คืออะไรวะ
smudge stick สองจุดเองนะ
เออ
เอ้ยมีมีมี fingerprint มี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 
แตะประตู
fingerprint
ไหน
โอเคครบแล้วดิ
ตรงไหนวะ
ไม่เอาไม่เอารอยเท้านะ
ตรงไหนวะบัส
ตรงประตูอันตรงประตูอันตรงประตูนู้นตรงนู้น
เออเออเออใช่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 
ถ่ายรูปดิถ่ายรูปไปก่อนถ่ายรูปไปดิ
fingerprint ไอ้บัสกล้อง
เอาเดี๋ยว
มาถ่ายดิ
ไม่ต้องไม่ต้องไอ้น็อตมึงเข้าไปแล้วมันอยู่ตรงไหนมึงก็เอากล้องไปกดใกล้ๆเลยมันติดเหมือนกัน
ถ้า
ไม่
ไม่กู
มึงถ่ายเป็น
ต้องไม่ต้อง
กูไม่มีกล้องกูไม่มีกล้อง
กูเปิดเดี๋ยว กูเปิดนี่เอาไม่มีเหรอ
น็อตไปแอบก่อนก็ได้เดี๋ยวมันมา
เออ fingerprint เหลือตัวเดียวนี่ฮันตูเรียบร้อยแล้ว
เออได้ละได้ละ
ไอตู่
ที่กูคิดว่า Revenant นะเพราะว่าตอนไอ้บาสเข้ามา แล้วมันก็เปลี่ยนเป้าหมายมาหากู เพราะ Revenant ไม่จะเอาตัวที่ใกล้ที่สุด
เอาไงบัส ติ๊กเลยนะ
นะ
เฮ้ยมึงไม่ถ่ายรูปเหรอ
เอา
ไม่ถ่ายแล้วไปเลยดีกว่า
อ๋อไอ้เหี้ยกูไม่ทันขึ้นรถ
ไม่เป็นไรหรอกมึงตายแล้ว
ก็ไม่เป็นไรนี่เหรอผี
มึงตายแล้วเฮ้ยมึงตายแล้ว
โอ้ไม่ไหวเลยว่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยคนตายไม่จำเป็นต้องมาพร้อมพวกเราบินได้นี่มึง
มึงได้เท่าไหร่
เอ้ยฮันตูฮันตูกูได้แล้วสามสิบ
เป็นเป็นผีแล้วเป็นซูเปอร์แมนไหมเป็นผีแล้วบินได้
โอเคใช่ใช่เอ